สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ของคุณหนูแว่นนะคะ วันนี้เนี่ยฟ้าตื่นเช้ามาเนี่ยฟ้าก็เห็นว่า เจ้านินจา ขับยูริกออกมานะคะ เป็นยูริกเหลวๆนะคะ น่าจะขับออกมาพร้อมกับฉี่ด้วยนะคะ เนี่ยขับตั้งแต่เช้าเลย วันนี้เนี่ยฟ้าก็เลยจะเอาน้องเนี่ยไปแช่น้ำแล้วก็อาบแดดนะคะ ยูริกคืออะไร ยูริกคือนิ่วของเต่าจะมีลักษณะเป็นก้อนสีขาว หรือผงสีขาวนั่นเอง หากเต่าไม่ขับยูริกจะเกิดการสะสมทำให้เกิดเป็นก้อน จะทำให้เต่าไม่สามารถขับถ่ายได้ และเสียชีวิตได้ ดังนั้นการที่เต่าได้รับอาหารที่มีโปรตีนสูง เช่น ยอดผักต่างๆ หรืออาหารเม็ดของสัตว์ชนิดอื่นที่มีส่วนประกอบของโปรตีนที่สูง จะทำให้มีการสร้างยูริกที่มากขึ้นด้วย ซึ่งในสภาวะปกติยูริกจะขับออกมากับการปัสสาวะหรืออุจจาระของน้องนะคะ แต่เมื่อเต่าได้รับน้ำน้อยกว่าปกติ หรือมีภาวะขาดน้ำ จะมีการดูดกลับน้ำที่กระเพาะปัสสาวะทำให้ยูริกไม่ถูกขับออกมาและรวมตัวกันเป็นนิ่วในที่สุด เราก็ได้เอาน้องเนี่ยไปล้างแล้วก็แช่น้ำไว้อีกสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเอาเจ้าตัวยักษ์ทั้งสองมาแช่น้ำเหมือนกันค่ะ อันนี้เจ้ามารวยนะคะ เริ่มโตแล้วเห็นไหม <laughs> ฮึบ ใหญ่มาก เจ้าพาซับใหญ่มากนะคะทุกคน อุ้มแทบจะไม่ขึ้นเลย สวัสดี ตัวใหญ่ขึ้นนะเราเนี่ยอุ้มไม่ได้เลย ดูสิ ใหญ่มาก เดี๋ยวขออนุญาตวางน้องเลยละกัน ดู สงสัยต้องได้ซื้อกะละมังใหม่ให้น้องแล้ว ตัวใหญ่มาก เห็นไหม น้องตัวใหญ่แทบจะแบบว่าใส่กะละมังเริ่มจะไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย สงสัยต้องได้ซื้อกะละมังที่ไซส์ใหญ่กว่านี้แล้วแหละ สำหรับการเลี้ยงเต่าซูคาต้านะคะ ถ้ามีเวลาเนี่ยเราก็สามารถนำน้องเนี่ยมาแช่น้ำในทุกๆวันนะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นการขับถ่าย แล้วก็เพื่อเป็นการกระตุ้นการขับยูริกของน้องนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบเนี่ย ฟ้าก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของฟ้านะคะ สำหรับวันนี้ฟ้าและเราเหล่าสัตว์เลี้ยงน้องเต่าของฟ้าขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย